ทีนี้เรามาดู exercise อ้าวสมุดขึ้นมาเลยปากกาพร้อมค่ะ มา exercise put a and the or zero article เติมเลยนะคะ ให้เวลาข้อละหนึ่งนาที มือไวนะ United Nations NATO ย่อนะคะ NATO ย่อมาจากอะไร ช่าง เร็วเลยนะ Ready? Ready? Yes or no? Ah, no. ใส่ A L หรือว่าไม่ใส่นะคะ ถ้าไม่ใส่ก็ขีด dash ไปนะคะ ข้อสามอ่านว่าอะไรคะ อะไรคะ Beatles Beatles คือคืออะไร อ่า คือชื่อวงดนตรี อ่า The Band สี่เต่าทอง จักไหมคะ The Beatles สี่เต่าทอง เกิดทันปะ เกิดไม่ทัน Mediterranean อ่ะ ready? Number five. They go to the dot dot school by the dot dot bus. Number six, water is a liquid.
Liquid คืออะไรคะ liquid ฮะของเหลวนะคะ เออนักเรียนนักเรียนมีน้ำยาลบคำผิดใช่ไหม ใช่ป่ะ เออถามว่า liquid คืออะไรก็คือน้ำยาลบคำผิดแต่คือของเหลวนะคะ liquid Seven water is a liquid. Ready? Seven eight. He is playing piano. He went to prison. ต่อนะคะ เขียนแล้วอ่านออกนะ เออ อ่าต่อไปค่ะ เสร็จไหมคะ ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่ตอนเฉลยนะอ่ะไปดูข้อต่อไป ข้อท้ายๆโจทย์จะยาว ต่อไปนะคะข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสิบห้านี่จะเป็นจะเป็นเรื่องต่อจากข้อสิบสี่ อ่ะเสร็จแล้วนะคะทีนี้เรามาดูเฉลยกันนะคะนักเรียนทำหรือยังคะ ให้เวลาสองนาทีอ่ะ <laughs> ลองดูว่าจะเติมอะไรเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเราถูกกี่ข้อ Number one อะไรคะ A and the or zero article ข้อนี้เติม the ค่ะ the United Nations สหประชาชาติ the United Nation อันนี้ละคะ the อ่า the NATO อ่ะไปนะคะข้อต่อไป The Beatles ชื่อวงดนตรีนะ Mediterranean ทำไม the เป็นชื่อทะเล Sea The Mediterranean Sea นั่นเองนะคะ The Mediterranean สี่ข้อนะอ้าวตรวจเลยนะคะเช็คไปเลย Number five they go to the school ไหมอ่ะลองอ่านดังๆพร้อมกัน one two three they by bus zero and zero they go to school ไม่ใช่ they go to the school I go to school ไม่ต้อง I go to the school นะ <laughs> the school ด้วยนะนะ they go to school by bus six water is liquid zero เป็นการพูดทั่วๆไปน้ำเป็นของเหลวนะคะน้ำเป็นของเหลวพูดทั่วๆไปไม่ได้ชี้เฉพาะอะไร water is liquid seven อ่านอ่านเลยค่ะอ่า he is playing the piano เมื่อกี้เราเพิ่งพูดไปใช่ปะ the นำหน้าชื่อเครื่องดนตรี the piano the violin the drum the คลุยแล้วแต่ he went to prison คืออะไรคะ prison prison ก็คือ jail jail รู้จัก jail ไหมคะฮะ jail รู้จัก jail ไหมคะไม่ใช่ jail ใส่ผมค่ะ J A I L อ่าใช่ค่ะ jail jail ก็มีความหมายเท่ากับ prison P R I S O N prison แปลว่าอะไรนั่นเองคะนักเรียนคุกนั่นเองค่ะ J A I L jail นะคะไม่ใช่ตัวนี้นะ jail jelly ใช่ป่ะ jelly อันนี้ jelly ใช่ไหม jelly jelly คืออะไรคะ jelly jelly ทานได้วุ้นวุ้นวุ้น jelly เยลลี่เออเราเรียกเยลลี่นะคะคนไทยเรียกเยลลี่ฝรั่งต้อง jelly เวลาเด็กตอนนี้จะไปซื้อเยลลี่ต้อง jelly นะ <laughs> นะป้าป้าซื้อ jelly นะไอศครีมใส่ jelly ด้วย <laughs> นี่คืออันนี้ jail jail นะคะแปลว่า prison คุกคุกนะ the thief the thief the robber uh, have to be put in the jail ถูกจับอ่าเข้าคุกนะคะ he went to prison zero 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 ไปนะคะ Poor need food and clothing. อ่ะ poor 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 นี่คือพูดถึงใครคะแปลว่าอะไรคะ poor จน พูดถึงคนจนทั่วๆไป คนจนใช่ไหมพูดถึงคนจน คนจนต้องการอะไร ต้องการอาหารและเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะ พูดถึงคนจนนะคะ พูดถึงคนจนก็ต้องเป็น the poor the poor the poor need food and clothing นะเอ่อ do you know Smith? Do you know Zero ไหม คุณรู้จัก อันนี้เป็นครอบครัวนะ family name family name. Do you know the Smith? Do you know the Smith? Do you know the Smith? Do you know the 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 Chan Chanrit? Do you know the Chanrit? Do you know the จิตการุณนะนะคะ ชื่ออันนี้เป็นสกุลสกุล The Smith. Do you know the Smith? English like tea and ไหมคะ ความคืออะไรคะ ความ อันไหนคือประธาน อันไหนคือกริยา like เราต้องรู้ว่าอันไหนคือประธานกริยากรรมนะคะ English like tea คืออะไรล่ะคะ อะไรชอบชาคะ อังกฤษ อังกฤษชอบชา อังกฤษนี่มันมีเยอะนะคะ แป้งตางูอังกฤษก็เป็นแป้ง ก็อังกฤษเหมือนกันนะคะ แป้งตางูอังกฤษนะ Prickly Heat อะไรล่ะ English วิชาภาษาอังกฤษก็ใช่ใช่ปะนอกจากจะวิชาภาษาอังกฤษแล้ว อะไรได้คะ คนค่ะ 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 เพราะนั้น English คืออะไรคะ ชาวอังกฤษชอบชา ชอบดื่มชานะคะ ภาษาอังกฤษเขาจะแยกโดยดื่ม ดื่มของเหลวนะคะ กิน กินนี่เคี้ยวนะคะ เขาไม่บอกว่าชอบกินชา นะ อ่ะ เร็วค่ะ English like tea คนอังกฤษชอบดื่มชา ก็เป็น เป็น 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 ดูนะคะอ่ะ the ก็ลดเสียงเป็น the English like tea ถ้าคนไทยล่ะคะ the Thai the Thai like coffee อ่าคนไทยก็ดัชริตชอบอะไรคะ กาแฟนะคะบางคนแบบเป็นโรคจิตอะไรก็ได้ที่เป็นสีดำๆนะ พอดื่มแล้วรู้สึกกระปรี้กระเปร่า <laughs> นะ อ่ะสิบสองค่ะ I watch concert and film on T V. Concert is good, but I don't like film. I watch A concert and a film on T V ดูคอนเสิร์ตแล้วก็ดูทีดูดูหนังภาพยนตร์ฟิล์มฟิล์มคอนเสิร์ตดีแต่ไม่ชอบภาพยนตร์ กล่าวมาแล้วใช่ปะคะ The concert is good but I don't like the film. คอนเสิร์ตก็คอนเสิร์ตที่ดูก็ดีอะแต่ว่าฉันไม่ชอบภาพยนตร์อะอาจจะไม่ดีนะคะ but I don't like the film อาจจะไม่ชอบนะคะ Ready? อ่า อะไรคะ อะไรนะ the the นี่คืออะไรอะกับ the Dogs in this house ชี้เฉพาะไหม Dogs ที่ไหน ในบ้านหลังนี้ The ค่ะ the อะไม่ได้ด้วยแหละ เพราะว่า dog เติม s นี่วิธีดูทำข้อสอบนะ วิธีดูมันช่วยเราได้บางทีเราตัดสินใจไม่ถูก โอ้ ไม่ได้เพราะ dog เติม s ใช้ a ไม่ได้แน่นอน an ใช่ไหม ไม่ใช่แน่นอน ทีนี้มันจะเหลือ the กับ zero ใช่ป่ะ the กับ zero นะคะ แต่ว่าชี้เฉพาะค่ะในบ้านหลังนี้ Dogs in this house like children who wear white shirts. สุนัขบ้านหลังนี้ชอบเด็กเด็กไหนคะ ที่สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว ชี้เฉพาะไหม ชี้ว่าเด็กอะไรคะ ชอบเด็กอะไร ใช่เด็กที่สวมเสื้อสีขาว ชี้เฉพาะเป็น like the children who wear white shirts ไหมคะ ชี้เฉพาะ อาศัยกันแปลนิดนึงนะ เป็นอะไรคะเอาอ่านพร้อมกัน The dogs in this house like the children who wear white shirts. อ่า white shirts. Old man and old woman live in small hut. นักเรียน สิบสี่ กับ สิบห้า นี่มันลิงก์กันนะ อ่ะ เนี่ย พอมา สิบห้า มันจะต่ออย่างเงี้ย One day old woman left hut and went into forest. Old man went to river to catch fish. เนี่ยมันลิงก์กันนะคะ ระหว่าง สิบห้า และ สิบสี่ เป็นเรื่องเดียวกัน อ่า อะไรคะ ดิเลยไหมคะ สิบสี่ นักเรียนบอกว่า an old man พูดครั้งแรก พูดครั้งแรก ใช่ป่ะ มันมี o เลยใช้ an ถ้าไม่มี o ก็เป็น a man. An old man and an old woman live in in A small hut ทำไมเราใช้ an และ a เพราะว่าเมื่อกี้ข้อ สิบห้า ครูเปิดให้ดู เป็นเรื่องเดียวกันแล้วกล่าวซ้ำถูกไหมคะอ่ะ An old man and an old woman lived in a small hut. ไป One day วันหนึ่ง The อ่าถูกต้องนะคะ The old woman left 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 อะไรคะอะได้ไงอะพูดมาแล้วกล่าวมาแล้วไง เออ เมื่อกี้เรากล่าวคำว่า a hut มาแล้วใช่ปะกล่าวครั้งที่สองนะคะ the hut and went into the forest. วันหนึ่ง one day the woman left the hut and went into the forest. The old man went to the river to catch fish เนี่ยนะ ใช่ค่ะ zero เพราะอะไรคะ fish นี่มันมันไม่เป็นเอกพจน์ มันมีรูปแบบเนี้ยแต่ว่ามันเป็นพหูพจน์นะคะ to catch fish เสร็จแล้ว สิบห้า ข้อ อ้าวเร็วดูค่ะ ใครได้ ใครผิด ใครผิดหนึ่งยกมือ นักเรียนไปทาง ทันไหมคะ ใครผิดหนึ่งยกมือค่ะ ใครผิดสองใครผิดสามผิดสี่เอาผิดนะคะ ผิดห้าอ่าหน่อยหนึ่งค่ะ ผิดหกผิดหกผิดเจ็ดโอ้โห ไม่ผิดเลยค่ะ ยกมือโอ้โห แล้วแล้วตกลงมันยังไงล่ะคะ ไม่บอกนะคะอ่ะไม่บอกไม่